แม่เกษรผมเพ็ชรอยู่ บ้านหมู่ บ้านนาเจริญตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อดีตก็คือ เจ้าแม่เซียนการพนัน <laughs> อดีตฉายาค่ะ เซียนการพนันนำสู่สวรรค์บนดินทั้งจังหวัดตั้งให้เลยนะผู้ว่า <laughs> คือชอบเล่นการพนันเล่นแล้วไม่ทำมาหากินอะไรเลยค่ะแฟนก็ ท่านเป็นตำรวจคือท่านก็ชอบดื่มเหล้า ทีนี้แม่ก็ชอบเล่นไพ่ก็ไปใครไปมันหาหนี้สินใส่ตัวเองอยู่ที่ไหนก็ไปหมดไปยืมไปเอามาหมดทำไม่มองว่าเราจะทำอะไรในอนาคต เอา หายืมหาเป็นหนี้เป็นสินแต่ละวันเล่นการพนันแต่ละวันนี่แหละค่ะสุดท้ายก็มา แม่สอนก็มาขายก๋วยเตี๋ยว ค่ะขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อนมาก็ไปเล่นไพ่เน่าหมดไม่ว่าลูกชิ้นไม่ว่าก๋วยเตี๋ยว <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเอาได้เงินเท่าไหร่ก็เอาไปเล่นไพ่ขายไม่ได้ก็ไปเล่นไพ่ยืมไปตะพึดตะพือสุดท้ายก็ได้รับโครงการไปอบรมต้นกล้าอาชีพ อยู่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติกาฬสินธุ์ค่ะ กำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่มีกำนันประกาศ จะมีโครงการต้นกล้าอาชีพนะจะได้ตังค์อยู่ประมาณ 20,000 เขาจะแบ่งจ่ายอยู่ใน4 เดือน ก็จะได้เอาแม่ก็มองว่าก็จะไปเอามาเล่นไพ่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาแจ้งมาบอกว่า คุณได้รับเข้าร่วมโครงการต้นกล้าอาชีพแล้วหลักสูตรก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแม่เบะปากเลยนะ <laughs> ไม่เอาเอาทำไมแค่ปลูกมะพริกมะเขือค่ะไม่เอาเบะปากมันแก้ปัญหาชีวิตอะไรไม่ได้ ทีนี้ก็เลยได้ไป อบรมอยู่ที่นั่นหลักสูตร7 วันพอไปวันที่1ก็เริ่มหงุดหงิดแล้ววันที่2บอกเจ้าของศูนย์เลยผอ.เฉลิมศักดิ์เดินเข้าไปบอกว่าจะกลับบ้านไม่ได้กลับไม่ได้มาถึงนี่ต้องได้อยู่ ให้ครบกลับบ้านไม่ได้รถก็ไม่มีก็จะไปหาจ้างเอาก็หามันก็เลยไม่ได้มาวันที่3ท่านก็ให้เปิด BCD เปิดการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็เลยนั่งดู กินข้าวเย็นแล้วก็นั่งดู พอดูแล้วก็บอกว่าจะไปนั่งดูว่าท่านทำงานอะไร ท่านมีเวียกมีงานอะไรอยากเป็นเจ้าแผ่นดินอยากได้อะไรก็ได้ เป็นอคติเลย ไม่สนใจ ไปนั่งข้างหน้านั่งดูเพื่อน คือรุ่นนั้นมันจะเป็นรุ่นแรกของไอ้ต้นกล้ามี60 คนก็ไปนั่งตรงนั้นนั่งดูเลยนั่งดู ก็ถึงได้ไประเบิด ตรงที่พระเทพท่านก็วิ่งตาม ไปกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไปส่งงานเข้าป่าเข้าดงมีท่ามีอะไรกอดท่านด้วยนะดึงออกค่ะท่านก็ไปเหยียบหนาม พระเทพไปเหยียบหนามตัวเล็กๆประมาณสัก5 ปีก็คือพระเทพท่านก็บอกว่าท่านหิว มาทำไมเราอยากได้อะไรก็ได้ทั้งร้องไห้เลยนะร้องน้ำตาไหลบอกพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านก็มาทหารวิ่งมาท่านก็บอกให้ออกไปนั่นคือลูกของท่านท่านทำเองมันอยู่ตรงนี้มันเป็นสิ่งแต่สิ่งที่แม่คิด คือมันเริ่มเทน้ำออกจากแก้วแล้วตอนที่แม่คิดว่ามันสมองแม่มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตรงที่จะดู เปิดใจถ้างั้นแม่หนีไปเลยแม่ไม่สนใจใครห้ามแม่ก็ไม่ฟังเนาะ เปิดใจทีนี้ท่านก็บอกว่า ประสบนิกร ทุกข์ยาก ราษฎรทุกข์ยากลำบากเรามีทุกอย่างแล้วเราจะเอาอะไรอีก ก็บอกพระเทพก็ร้องอยู่นั่นแหละท่านก็เลยบอกให้ทำเราต้อง ทำเป็นเมล็ดข้าวที่มันเต็มเม็ดรวงข้าวที่มันโน้มลงมาหาดิน ให้ทำอย่างนี้ให้ทำตัวให้ต่ำ ให้ต่ำที่สุดให้ต่ำกว่าพระสงฆ์นิกรเลยนะ มันเริ่มคล้อยไปเรื่อยๆมันอินไปเรื่อยๆ มันอยากรู้นะอยากท้าทายเลยนะ มันเกิดแรงศรัทธาเลยท่านบอกว่าต่ำแต่จิตใจให้สูงส่ง เราต้องช่วยเหลือราษฎร ทำเหมือนพ่อนี่นะต้องสืบสานต่อลักษณะนี้นะมันเกิดแรงศรัทธาเห็นท่านโอ้ท่านลำบากมากไหนจะทำงาน ต่อไปก็จะเป็นโครงการ 4,000 กว่าโครงการ 4,500 กว่าโครงการที่ท่านทำท่านเอาแรงมาจากไหนท่านไม่นอนหรือท่านไม่พักผ่อนมันจะมองไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะแล้วเราล่ะเป็นเกษตรกรอยู่บ้านต้องไปทำไร่ไถนามีอะไรทำกินก็ไม่ทำไปเล่นไพ่ไม่สนใจคนอื่นอยากได้อยากทำอะไรคนอื่นจะตายไม่สนใจ แม่คิดว่าสติของแม่มันเริ่มแล้ว มันเริ่มที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วสติมาปัญญาเกิดมองทันทีเลยอยากกลับบ้านแต่มันกลับไม่ได้ต้องถึง7 วันรับใบประกาศมีใบประกาศเรียบร้อยนะก็เขียนอยู่ที่นั่นเลยค่ะมีใบประกาศรับขึ้นใบ รับใบประกาศ ออกจากศูนย์ไปบอกเลยต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราจะเปลี่ยนตัวเองไพ่ก็เลิกไม่ไปททททำทันทีแม่ก็คิดว่าป่าอ้อยไม่ได้เราจะไปปลูกอะไรลงมาเลยไม่ได้ท่านบอกว่าไอ้กสิกรรมบอกว่าเราต้องทำให้ดินงามก่อน ค่อยปลูก แม่ถึงคิดว่าอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติกาฬสินธุ์ เขาจะ เอาลึกแค่30 เซนแต่แม่คิดว่าในป่าอ้อยของแม่ต้องเป็นเม็ด ต้องฆ่ากิเลสตัวเองแม่ก็เพาะเป็นพริกเป็นเขือเป็นกล้วยก็ต้องไปหาต้องขุดหลุมวันละ5 หลุม ตอนเริ่มจาก หลุมที่แรกไปถึง5หลุมเพื่อนโทรมาเพื่อนเล่นไพ่โทรมาบอกว่าจะไปเปลี่ยนจะไปเป็นหลุมพอเพียงจะไปเป็นบ้าอยู่นั่นกลับมามันขาดขาอีกหนึ่งขาแม่บอกเลยว่า มันเป็นการคนที่เอาชนะตัวเองได้เป็นสิ่งที่สุดยอดน้ำตาแม่อยากร่วง แม่คิดถึงวันนั้น มันเป็นการ ฆ่ามันเป็นการฆ่าชีวิตตัวเองเลยนะที่จะมาเป็นวันนี้ มาเป็นแม่เกสรในวันนี้ อยากไปมากในการที่เล่นการพนันที่เขาบอกว่า สุดท้ายแม่สอน เอาปิดมือถือแม่สอนคิดเห็นที่แม่ให้สัจจะกับท่านแม่อยากตอบโจทย์ว่า มันทำได้ไหมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถแก้ได้ไหม แก้ได้ไหมในชีวิตคนที่จะมาปรับเปลี่ยนจะมาเริ่ม ทำมันจะได้ไหมทำทุกเรื่อง ในเรื่องที่ดีๆในสิ่งที่จะ พัฒนาชีวิตครอบครัวให้อยู่ดีมีกินหมดหนี้หมดสิน ทุกวันนี้แม่มีความสุขกับการที่แม่ให้คือ แม่ได้เอาปรัชญาของพ่อหลวงส่งต่อให้กับคนอื่น แล้วก็มีความสุขในการที่เราเอาชนะตัวเองนี่เป็นการที่ชนะตัวเองทำให้ครอบครัวตัวเองอยู่รอดแล้วชุมชนก็อยู่รอด ค่ะประทับใจมาก ค่ะงานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวแม่ถึงเชิดชูแม่ถึงอยากบอกคนทุกคนเลยอยู่ไกลขนาดไหนเขาเชิญแม่จะไปแม่อยากไปบอกคุณฟังคุณไม่เอาไปทำตามมันก็เรื่องของคุณอีกสักวันหนึ่งคุณพบทางตันคุณจะเอามาทำเอง